ไปเอาออกด่วนเลยนะคะ ใครที่มีไฝหรือขี้แมลงวันในบริเวณที่จะบอกต่อไปนี้มีปัญหาแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นขอให้กดใจกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับไฝแรกหรือขี้แมลงวันจุดแรกคืออยู่ตรงบริเวณสองแก้มสองแก้มนี้จุดใดจุดหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นไฝที่จะมีปัญหาด้านคู่ครองหรือความรักคู่สม หรือจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามรักซ้อนรักสามเศร้าอย่างแน่นอน ให้รีบไปเอาออกด่วนค่ะ เป็นหนึ่งอยู่ดีๆ สุดท้ายก็จะเป็นเมียน้อยผัวน้อยเขา เรียกได้ว่าจะถูกแย่งคู่สมรสหรือจะถูกขโมยคู่สมรสนั่น เพราะฉะนั้นถ้ามีบริเวณจุดสองแก้มนี้ให้รีบไปเอาออกโดยด่วนเลยนะคะ ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งไฝปานหรือขี้แมลงวันที่จะทำให้โชคของคู่ครองนั้นไม่ดี ถ้าเรารู้สึกว่าโชคของเราไม่ดีติดติดขัดขัดให้เราไปสังเกตดูว่าคู่ครองของเรามีตำแหน่งไฝปานหรือขี้แมลงวันตรงนี้หรือเปล่า หรือสังเกตตัวเราด้วยว่าเรามีหรือเปล่า ตำแหน่งนั้นก็คือเป็นตำแหน่งที่ทุกคนคิดว่าเป็นตำแหน่งตาที่ 3 ตำแหน่งไฝปานหรือขี้แมลงวันตาที่ 3 โบราณเชื่อว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี เป็นตำแหน่งขัดโชคขัดลาภของคู่ครอง ถ้าใครมีตำแหน่งนี้ให้รีบไปเอาออกโดยด่วนนะคะ ตำแหน่งที่ 3 ตรงบริเวณนี้จะมีปัญหาด้านสุขภาพออดๆแอดแอดเจ็บนู่นเจ็บนี่ เจ็บป่วยอยู่เสมอ เจ็บป่วยบ่อย ไม่สบายบ่อย เป็นเบาหวานฉับพลัน เป็นมะเร็งฉับพลัน ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งตรงนี้ บางคนคิดว่าเป็นตำแหน่งมงคล ไฝหรือขี้แมลงวันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นมงคลนะคะ รีบไปเอาออกด่วนเลยค่ะ จะทำให้มีปัญหาสุขภาพนะคะ เจ็บออดๆแอดแอดเจ็บป่วยบ่อยค่ะ ตำแหน่งที่ 4 คือบริเวณใต้ตาทั้งสองข้าง อันนี้เป็นตำแหน่งแห่งความทุกข์ระทม จะร้องไห้บ่อย มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจบ่อย ถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า ใครที่มีไฝหรือขี้แมลงวันอยู่ใต้ตาทั้งสองข้าง ให้รีบไปเอาออกโดยด่วนเลยค่ะ ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่ 5 นะคะ เป็นตำแหน่งที่มีไฝขี้แมลงวันอยู่บริเวณร่องน้ำหมาก ตำแหน่งนี้จะทำให้รู้สึกปวดเนื้อปวดตัวปวดเมื่อยตามตัวปวดนู่นปวดนี่อยู่ตลอดเวลาให้รีบเอาออกด่วนเลยนะคะ ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่ 6 อยู่บริเวณนี้หรือจะเยื้องๆทั้งสองข้างทั้งสองฝั่ง เป็นตำแหน่งที่จะเดือดเนื้อร้อนใจจะเป็นภาระเกี่ยวกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นถูกติฉินนินทาว่าร้ายมีคนชอบหาเรื่อง ชอบว่ากล่าวเราอยู่ตลอดเวลาให้รีบไปเอาออกไม่เช่นนั้น เราจะมีภาระในเรื่องของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาทั้งสองจุดทั้งสองฝั่งหรือเยื้องๆเลยนะคะ ตำแหน่งที่ 7 เปลือกตาบนทั้งสองข้าง ข้างใดข้างหนึ่ง ให้รีบไปเอาออก เป็นตำแหน่งจะถูกขโมยของ ของที่รักของของเราของที่วางไว้จะถูกขโมย ให้รีบไปเอาออกโดยด่วนถ้ามีไฝหรือขี้แมลงวันอยู่บริเวณเปลือกตาบนทั้งสองข้างหรือข้างใดข้างหนึ่ง ต่อไปตำแหน่งที่ 8 บริเวณหางคิ้วทั้งสองข้าง จะเป็นเรื่องเป็นคดีความวุ่นวาย ถ้าเราไม่อยากวุ่นวายให้รีบไปเอาออกโดยด่วนเลย ถ้าใครมีไฝหรือขี้แมลงวันอยู่ในหางคิ้วทั้งสองข้างนี้